เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown vs Raw ครับปี 2011 นะฮะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> นะครับผมนะ คลิปนี้นี่มาเวอร์ชัน mod ของภาคไหนกันแน่นะฮะ นี่แมตช์นี้ครับเป็นแมตช์ที่น้องนะครับ ส่งคลิปมาเพื่อที่จะให้พากย์ให้หน่อยนะ ก็เลยอ่ะจัดให้ครับผมนะ แต่ว่าโอ้โหน่าจะเกือบเดือนแล้วนะเนี่ยทำไม่เล่นไปนะฮะ นี่ฮะออกมาก่อนเลยนี่โอ้โห skin ชุดเชิ้ตหน้าตังหน้าตาเข็มคงเข็มขัดนี่โอ้โหเหมือนจริงมากเลยฮะ นี่ The American Nightmare ครับโคดี้โรสนั่นเองนะฮะ แต่รู้สึกว่าป้ายชื่อมันขึ้นเป็น World Heavyweight อยู่เลยนะ แต่อ่ะไม่เป็นไรฮะ เพราะว่ามันเป็น skin เกมเก่านะ นี่ครับโคดี้โรสโอ้โหเฮ้ยเท่เหมือนกันนะเนี่ยทำไม่เล่นไปนะ นี่ครับอ้าวแล้วเร่งความเร็วเจอกับใครเนี่ย เจอกับเดอะร็อกเหรอใช่ไหมเจออ้าวแล้วตัดมาเข้า cutscene เฉย อ๋อ นี่จะเป็น cutscene ใน Universe Mode นะครับผมนี่นี่เป็นไงล่ะฮะ ยังไงเอาเอ้ยเอ้ยใครไหนใครมาใครมาเดอะร็อกมา มาอยู่ข้างหลังอะ Final Boss มาแล้วจ้านะฮะนี่ โอ้โห Final Boss บอกจ้าเอตัวเองนะ ยังไงจังหวะนี้ Final Boss โอ้สาเล่นเล่นมาแล้วใจเฮ้ยใส่ท่าก่อนเลยเฮ้ยโอ้เดอะร็อกบอกแน่เป็นไงฮะนี่ฮะเฮ้ยคนดูมาใส่ People Elbow ก่อนเลยละกันจังหวะนี้มา People Elbow Final Boss นี่เป็นไงล่ะฮะ แล้วจับกดเลยละกันกรรมการรีบนับหนึ่งสองหยังได้แค่สองเท่านั้นฮะเอ้ยโคดี้โรสบอกอะไรนี่ท่านี้มัน easy ว่ะฮะเฮ้ยผมเคยแพ้มาแล้วด้วยท่านี้นะโคดี้โรสบอกมาอ่ะโดนบิด wrist lock สักหน่อยยังไง จังหวะนี้โคดี้บอกบิดกลับมา มานี่ทำอะไรจุ้มเองหนึ่งทีก่อน clothesline ลงไปครับ โดยทางด้านของโคดี้ทิ้งศอกกลับอีกทีหนึ่งมาโคดี้โรสโดน arm drag สวนฮะโดยเดอะร็อกมาเดอะร็อก Final Boss นี่วันนี้ Final Boss อยากจะเจอกับโคดี้โรสซะเหลือเกิน มานี่นะโคดี้บอกจับยกขึ้น facebuster suplex ลงไปนี่เป็นไงล่ะฮะเนี่ย Final Boss อย่างนั้นเด้อฮะเนี่ยเจอกับ The American Nightmare หน่อยเป็นไงฮะนี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคู่นี้จะได้เจอกันจริงหรือเปล่านะ หลังจากที่รอหลัง WrestleMania 40 นะฮะสองคนนี้ก็มาท้าทายเจอกันนะครับผมนะ เอาแมตช์นี้ Extreme Rule ด้วยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปหยิบอาวุธมาแล้ว แต่ว่าโคดี้ฮะจับสวนยก เอาโดนเข่าดักซะหน่อยก่อนเดอะร็อกบอก อย่ามายุ่งกับ Final Boss นะ นี่ทำเป็นเล่นไป เอา reverse เหวี่ยงออกไปซะไปนี่โคดี้โรสเหรอฮะ วันนี้จะชิงแชมป์หรือเปล่านี่ก็ต้องรอดูกันแล้วแหละนะฮะ เออ คือน้องเขาส่งมาแค่คลิปสั้นๆ มาแค่นั้นเองนะฮะ เสียงก็ไม่มีด้วยนะทำเป็นเล่นไปนะฮะ ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะใส่ sound เสียงให้มันบบให้มันคอคอกับเสียงผมซะหน่อยละกัน เพราะไม่เช่นนั้นนี่มันจะไม่ค่อยมีดูแต่ภาพอย่างเดียวมันก็ดูไม่ค่อยมีอรรถรสเท่าไหร่นะ โอ้เมื่อกี้ Spinebuster ลงไปโดยทางด้านเดอะร็อกฮะ แล้วหยิบบันไดเหล็กมา clothesline ซะหน่อยละกันโคดี้โรสบอกอะไรนักหนานี่เฮ้ยฮะ Final Boss ฮะ Final Boss เอาโดนเหวี่ยงอัด barricade ซะเลยนี่เดอะร็อกภาคนี้ไม่มี OMG นะ spear spear ทะลุ barricade นะ บอกไว้ก่อนนะฮะ นี่ รู้สึกว่าภาคน่าจะเป็นภาค 13 นะ WWE 13 นะฮะเวอร์ชั่น ใครที่อยากเล่นนะฮะภาคที่มันใหม่กว่านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นพวก 12 13 รู้สึกว่ามันจะมีเครื่อง Wii มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ผมเคยรีวิวWWE 12 แล้วแหละนะฮะ แต่ว่าก็ในมือถือมันก็จะหน่วงหน่วงหน่อยนะฮะ หน่วงแบบหน่วงจัดๆไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ขออภัยด้วยละกันโคดี้โรสฮะ บอกมานี่จับมาเป็น moonsault ลงไปโดนเข่าดักซะอย่างนั้นเดอะร็อกบอก เฮ้ย อะไรนักหนา Final Boss คนนี้จะกระทืบทุกคนเข้าใจไหมฮะ โรมันก็จะตบมันเนี่ยแหละนะนี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออถ้าผมลงคลิปไปนี่เดอะร็อกนี่จะมาเป็น Final Boss ตัวจริงให้กับ Bloodline หรือเปล่านะรอดูกันได้ฮะ นี่นะมายังไงต่อจังหวะนี้เดอะร็อกเหรอฮะโดนบิด wrist lock มาหนึ่งที่มาทุบหลังโดนจามศอกครับโคดี้โรสบอกขอเอาคืนสักหน่อย เอาโรไอเดอะร็อกบอกมานี่อะไรนักหนา โอ้ยโดนเข่าดักฮะ กรรมการบอกขึ้นมาบนเวทีกันก็ได้นะครับนะฮะ คนดูมองไม่เห็น นี่เดอะร็อกหาอาวุธเพิ่มเติมแล้วออกอาวุธออกอาวุธ ยังไง โอ้ยมาเป็นโต๊ะเว้ยเฮ้ยนี่หยิบโต๊ะมาแล้ว นะนี่ชอบกันใช่ไหมฮะ get the table เปล่ากระทุ้งซะหน่อย The Rock บอกเอ้ย Final Boss ไม่ต้อง Final Boss อยากจะกระทุ้งโต๊ะมายังไงจังหวะนี้โคดี้โรสบอกอย่ามายุ่งกับผมแล้วเอาตีใส่กรรมการเฉย โอ้โหโอ้ยโคดี้โรสตีใส่กรรมการซะอย่างนั้นกรรมการถึงกับนอนเลยโอ้โหนอนหมอบกระแตตุ๋ยเดอะร็อกก็นอนฮะ มานี่ลากศพเดอะร็อกขึ้นมาก็ตุยครับโดยเดอะร็อกยังไงยังอยากเห็นโต๊ะพังกันเปล่าฮะ snapmare ลงไปก่อนโคดี้โรส มานี่เหวี่ยงไปอัดกระโต๊ะซะหน่อยแล้วปั๊มเอาปั๊มยังไงจังหวะนี้มาโคดี้เอาโดนบิด wrist lock กลับมายังไงเอามองไม่เห็นฮะโต๊ะบังปะโถเอ้ยพอใส่ท่าใส่ท่ามาจับยกขึ้นฮะยกขึ้น snap suplex ลงไป มาโคดี้โรดโดนล้วงฮะโดยเดอะร็อกบอกแน่ฮะเฮ้ยโคดี้น้อยอย่างนั้นเรอนี่ล้วงมันซะเลยฮะ มายังไงจังหวะนี้หยิบโต๊ะมาอีกแล้ว แล้วก็จะเอาโต๊ะกระทุ้งเอาจะเอาโต๊ะฟาดไว้เฮ้ยมานี่มาแล้วบุย RKO ซะเลยฮะนี่เป็นไงล่ะฮะโคดี้บอกอยากจะใส่ Cody Cutter แหละนะฮะแต่เกมเวอร์ชันนี้มันไม่มี เออก็เลยกลายเป็น RKO ไปเลยนะฮะมา ยังไงเดอะร็อกหาอาวุธเพิ่มเติมเป็นถังขยะอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยยังไงโคดี้บอกอุตส่าห์มี finisher เดอะร็อกมันไม่ขึ้นมาว่ะ ยังไง โอ้รอจังหวะอยู่ฮะสำหรับในส่วนของโคดี้โรส เดอะร็อกบอกก็เดินป้วนเปี้ยนหาจังหวะอยู่ก่อนฮะหาจังหวะไปเรื่อยๆยังไงจังหวะนี้ ยังไงซีอ่ะเอาถังขยะขึ้นมาก่อนเจ้าเมงใส่ซะเลยนี่โต๊ะโต๊ะกระแทกอีกทีนึงโต๊ะไม่อยู่โอ้ยเฮ้ยเราจะไม่ได้เห็นการพังโต๊ะนะเนี่ยฮะDDT ซะเลยเดอะร็อกบอกเลยฮะ Final Boss มาแล้ว Final Boss อยากจะกระทืบโคดี้โรสฮะโคดี้ crybaby ฮะนี่โคดี้บอกอะไรฮะ crybaby อย่างนั้นหรือฮะนี่เฮ้ยผมเป็นแชมป์ Undisputed WWE แล้วนะ ผมไม่ crybaby แล้วเข้าใจไหมมาโอ้ยโคดี้ Cutter อีกทีนึงฮะ โดยโคดี้โรส มานี่ ชักจะหมดความอดทนแล้วมาใส่เลยละกันฮะ Cross Rhodes ลงไปซะเลยนี่ โอ้โห ยังไง Final Boss มึงต้องตบพื้นยอมแพ้แล้วแหละกรรมการหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับผมนี่ โอ้โห โคดี้โรสยัง steal แชมป์ได้อยู่ครับนี่ โอ้โหเดอะร็อกฮะ อุตส่าห์มาตุ๋ยหลังแท้ๆนะแพ้ไปเถอะ โอเค ประมาณนี้ละกันถ้าใครที่ชื่นชอบฝากกดติดตามช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ